สบายดีสบายดีพี่น้องวันนี้มาพบกับสองสแลบนาสู้หนึ่งเนาะพี่น้องวันนี้ก็ออกหลาเนาะพี่น้องนี่มียายป๊อกมาเที่ยว <laughs> นี่เราดะนี่เราเป็นเดือนเนาะพี่น้องที่ว่าเราบ่ได้เข้ามาในเมืองมาเลาะแถวอั่นชมวิวแถวแคมป์คลองเนาะพี่น้องหลายเดือนเติบเนาะพี่น้อง <laughs> เราอยู่แต่ทุ่งไร่ทุ่งนามื้อนี้ก็มาเปิดหูเปิดตาเด้อพี่น้องกับสลี
เปลี่ยน มา มาเปลี่ยนบรรยากาศ
มาเปลี่ยนบรรยากาศ <laughs> มาเปลี่ยนบรรยากาศในเมืองนี่เนาะพี่น้องอยู่บนสูบกลิ่นไอเฟืองหลายมื้อนี้เข้ามาในเมืองได้ได้พี่น้อง นี่มียายป๊อกมาเที่ยวเด้อมื้อนี้เด้อ หลายเดือนเติบเลยพี่น้องเฮิงเติบเนาะเราบ่ได้เข้ามาในเมืองเนื่องจากที่ว่าโควิดระบาดเนาะมื้อนี้ก็
ข้าเกี่ยวเขาเหรอ
<laughs> ค่าเกี่ยวข้าวพร้อมเนาะพี่น้องนี่มาชมวิวแคมป์ของก็จากการปรับปรุงใหม่ไปหลายอันหลายแนวเนาะพี่น้องแค่นี้นะมือหน่อยค่ะลิ้นนะ ชมวิว
สเก็ตบอร์ด ยาย
เสียค่านะ
เล่นเล่นคนหลาย
คนร้ายนะพี่น้องช่วงนี้
ห้านห้านก็หลายขึ้นเดี๋ยวนี้มีการเปิดแล้ว
ร้านก็หลาย แต่กี้น่ะบ่ค่อยมีนะพี่น้องเพราะว่าโควิดเลยยังยังระบาดแรงช่วงนี้
อ่า อ่า ใกล้ใกล้สิปกติแล้วตอนนี้
อืมใกล้สิกลับมาปกติแล้วเนาะพี่น้อง
อุ้ย เออ
ไปพี่น้องมากับซันนี่คือเก่าเนาะคู่หู
ค่ะเดี๋ยว ค่ะ
ย่าง แบบชิลๆ
ไปกันเลย
ไปกันเลย <laughs> ในรอบหลายเดือนเพิ่นว่าบ่ได้มาเยี่ยม บ่ได้มาเลาะหั้นนะมื้อนี้มาเปิดหูเปิดตาแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้อง ไป มาชมผู้แสผู้สาวแถวแคมป์ของเนาะพี่น้องมีแต่ผู้ งามๆมึงดูวิวก็พอดีคักเนาะพี่น้องแดดก็พอดีบด หนุ่มๆบ่าวๆสาวๆก็จะมาออกกำลังกาย อ่า นี่เนาะพี่น้อง ไปไป ไปทางใดซะนี่ ก็จะมาขี่รถถีบเนาะพี่น้องทางพู้นสิเป็นบ่อนออกกำลังกายบ่อน เล่นของเด็กน้อย
ว้าวคนคนหลายเลยไหน
นี่ร้านอาหารพี่น้องทางนั้นเขาเจ้าหาก็เริ่มเปิด นี่ก็จะมา ขี่รถถีบ ดูพี่น้องเบิ่งวิว ฮู้ <laughs> พี่น้องพังมุกดาหารเป็นจั่งใดบ่ <laughs> เป็นจั่งใดพี่น้องพังมุกดาหาร
สวยเด้อว่าบ่าวก็อยู่
นี่ วิวโคตรสวยเลยพี่น้อง
เฮ้ย
อืม
ดีนะ
วิวงามเลยพี่น้อง นี่ก็จะมาเล่น นี่เนาะพี่น้อง ค่อยๆเริ่มสิขึ้นมาเป็นปกติแล้วพี่น้องแต่กี้แฮ่งบ่ค่อยมีเลยนะ
เอาไปเห็นไม่หอแล้วนะ
นี่เนาะพี่น้องเริ่มค่ำแล้วเด้อวิวก็เริ่มงามขึ้นงามขึ้นแล้วโอ้บ่เห็นแสงแล้วพี่น้อง นี่ นี่เนาะ ซันนี่ยังถ่ายรูปอยู่ มากับซันนี่สองคนเนาะพี่น้อง วิวงามเลย อากาศก็ดีเนาะพี่น้องอยู่แถวแม่น้ำของนี่เย็นลมเย็น
หนาแล้วมันไม่ซีเพียงหนาเออมันไม่ซีเลยดิ
นางโพด เพราะบ่ทาสติกค่ะ พี่น้องพี่น้อง ไปเนาะพี่น้อง
ไปกินน้ำก่อนนะเลยไปคาเฟ่ก่อน
อ่ะไป
ไปเอาโด
เบิ่งวิวเนาะพี่น้อง
โดว่าคาเฟ่ ไปเลย
ไปเลยไปเลย
หาน้องมึงได้ยังน้องมึง
เบิ่งท่านั่ง วิวก็งามเด้อพี่น้อง ร้านอาหารทางนี้ก็มี ไป ไปกันเลย ไปกันเลย ทางพู้นสิเป็นบ่อนเล่นของเด็กๆเนาะพี่น้อง แต่ว่าเราบ่ได้ไป เบิ่งวิวเด้อพี่น้องตอนนี้ ตะเว็นสิตก ตะเว็นตกดินแล้วจ้า อ่ะ
ซื้อข้าวปะ
ฮะ สิกินเพียง
ข้าวปะ
เดี๋ยวกินเพียง
ข้าวกินเนาะอ่ะอะไร
ไป เอาเพียง เอาเพียงสั่งเลย
ตัวนั้นจะกินให้ตรง
มีแค่นี้ <laughs> เลือกบ่ถูกแรงเลย ตัวเอาเพียง
มีชาเย็นบ่เอาชาเย็นข้าวบ่
ชาอันนั้น ชาเขียวมีบ่ เอาเบิ่งเมนูก่อนดู <laughs> เลือกบ่ถูก
เอาชาเย็นกับชาเขียว
เนาะพี่น้อง ค่ะ
นั่งรอสบายสบาย
จ้า นั่งอยู่นอกเด้นางบ่ยอมเข้าร้าน อ่า ท่าอีกจักหน่อยเนาะพี่น้อง กะเตี้ยหรือว่าตั้งสูง <laughs> พี่น้องเบิ่ง <laughs> ความสูงแข้งบ่ถึง <laughs> นี่ พี่น้องพี่น้อง ท่าจักหน่อยเนาะ สาวๆเขาเจ้าเฮ็ดอยู่ใน
มันเลย
พี่น้องพี่น้อง <laughs> น้องซันนี่ รอท่ารอท่า มาแล้ว มาแล้ว นี่ อ่ะ ซีมได้ไหม
เอาเจนี่
ซีมได้ไหม ของสแลชาเขียวเนาะ ของซันนี่ชานมเย็น อืม จอกเท่าใดซันนี่เขาเจ้าขาย บ่รู้เพิ่นว่า <laughs>
เงินปัจจัย
โอ้ก็จะมีส่วนลดให้อีกเด้อพี่น้อง
แต่ไม่ที่เข้า
ไป <laughs> ก็จะมีส่วนลดให้อีก
อร่อยมาก
ตะเว็นตกดินแล้วเด้อพี่น้องตอนนี้
บรรยากาศดีเวอร์
เออ เย็นอยู่พี่น้อง
ดีใครก็ไปเกี่ยวเขา
<laughs> ดีค่ะก็ไปเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวมันเมื่อยเนาะ ก็บ่ดีคือตอนมาหลิ้นมาเที่ยว
ไข่มุกก็จะตบเรือตุ่มเดียวเอาแบบแล้วไปล้างเอาเองด้วยน้องกูน้อง
<laughs> ก็กัน มาแล้วแม่ มาแล้วแม่ กินคนเดียวระวังพุงยืดเด้อ กิน
เออ
พุงยืดได้กินคนเดียว นี่ สวีคือเก่าพี่น้อง
น้องตามไหม
ไป อืม ข้าวแห้งอันรู ตะเวนตกดินเด้อพี่น้อง นั่งเนาะพี่น้อง <laughs> กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน ได้
แซ่บข้าวต้มดีๆนะไข่มุก
นี่เนาะพี่น้อง ชาเขียวมันซะเลย จ่องหนึ่งสี่สิบบาทพี่น้อง
อืม ทำแบบแบบ
ก็คือแต่ว่า
มันแหละ
ร้านสายหอยก็คือ
คือดำแต่ว่า
<laughs> ใส่ตัวซอยมันนะ
มันแสงนะ
เอฟ ซี สิตื่นกับบ้านนี้ละ
อืม
อืม หวานเนาะ
น่ากลัวน่ากลัวเรื่องหนึ่ง
ไปพี่น้องมือแล้วเมื่อเนาะแม่ เมื่อนะจ๊ะเมื่อแล้วเด้อ เบิ่งวิวทางนี้ อันนี้ก็จะเป็น ร้านอาหารเนาะพี่น้อง สนี่ทีมคิงอะ ไปะ เมื่อเด้อพี่น้องมัน <laughs> เมื่อละเด้อเมื่อละเด้อ
ครับ
กลับละจ้า
ไปหอกบาทเฮา
ไปพี่น้องโอ้แสงรถ มือในจังน้อยเด้อพี่น้อง มือในจังน้อยจ้ามือในจังน้อย ยังไปบอลจอดรถนะพี่น้องมีบอลฝากรถจ้ะมือเลยเด้อพี่น้อง พวกมันก็จะไต่ตารถ นี่เนาะพี่น้องฮอรถเรียบร้อย เตรียมตัวเมื่อเนาะพี่น้องสแลกอะสิได้จบคลิปแล้วไว้พอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้อง เข้ามากาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสแลในเด้อ บ๊ายบาย <laughs> สวัสดีบ๊ายบายลาคลิปแทน